สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาเก็บดอกเห็ดกันนะคะ เป็นดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ ช่อใหญ่ๆดกๆแบบนี้เลย ช่อนี้น้ำหนักจะอยู่ประมาณ1ขีดกว่าๆถึง2ขีดนะคะทุกคน ก็คือก้อนนี้จะเป็นก้อนกระสอบนะคะ เราเอาก้อนเชื้อที่นึ่งแล้วนะคะ แล้วเขาก็เดินไม่สมบูรณ์ค่ะทุกคน มายัดใส่กระสอบแบบนี้ ใส่รวมๆกันแล้วก็บ่มไว้จนเชื้อเดินใยฟูเต็มที่นะคะ ทุกคนก็เอามาเปิดดอกในโรงเปิดดอกค่ะ ตัวนี้จะเป็นการทดลองอยู่นะคะ ทุกคนเราก็จะทดลองต่อไปว่าดอกเห็ดก้อนกระสอบก้อนนี้นะคะ จะเก็บดอกเห็ดได้เท่าไหร่แล้วก็ได้นานแค่ไหนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ นี่ตัวนี้เราเจาะรูค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ทุกคนเจาะรอบกระสอบแบบนี้เลย เดี๋ยวทดลองเสร็จนะคะ เดี๋ยวระยะเวลาจะนานแค่ไหน เดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ